เรามีสติเกิดขึ้น เรามีความสุขเพราะว่าตอนนั้นกิเลสทำอะไรเราไม่ได้ไม่มีกิเลส นะก็มีความสุข ไอ้ตัวที่ทำให้จิตเรามีทุกข์ก็คือไอ้กิเลสนั่นแหละ นะพอเรามีสติกิเลสทำงานไม่ได้เราก็มีความสุข แต่มันเป็นความสุขที่ไม่ยั่งยืนนะ เราภาวนาเรื่อยๆจิตเราตั้งมั่นขึ้นมา ไม่ได้ทำอะไรเลยความสุขผุดขึ้นมาเอง นี่รสชาติของความสุขของสมาธิก็เป็นอีกแบบหนึ่ง รสชาติของสมาธิระดับฌานก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะ ระดับฌานเนี่ยมันจะเอิบอาบอิ่มอาบไม่รู้จะพูดไง มันซึมซาบไปทุกขุมขนนะ เบิกบานนุ่มเย็นไปทุกขุมขนนะ ถ้าอยู่ในที่เย็นนะมันก็อบอุ่นไปทุกขุมขนนะ มีความสุขอันนี้สุขของสมาธิ เวลาที่จิตมันเกิดความรู้ถูกเข้าใจถูกแต่ละครั้งมันก็มีความสุขจากการเกิดปัญญา ความสุขจากการเกิดปัญญาไม่ใช่ความสุขแบบงมงายนะ ไม่ใช่ความสุขแบบเพลินๆอย่างสมาธิ นะ เวลาความสุขแบบปัญญาเกิดนะ มันคล้ายๆเราโตแล้วเราเป็นผู้ใหญ่นี่ครูบาอาจารย์ท่านเล่านะ หลวงปู่เทศท่านเล่าว่าความสุขมันเหมือนผู้ใหญ่อะ ที่ทำงานยากๆสำเร็จแล้ว มีความสุข ความสุขของพระอรหันต์นะก็คล้ายๆ คนที่ไม่มีงานต้องทำแล้วนะ ก็นั่งเล่นรอรับ รางวัลรอรับ โบนัสอย่างเงี้ย ไม่ต้องทำอะไรถึงวันนั้นรอรับรางวัลแล้ว รางวัลที่จะได้รับคืออนุปาทิเสสนิพพาน คือวันเวลาที่ขันธ์มันแตกนะก็จะเข้าสู่ปรินิพพาน เป็นนิพพานที่ไม่มีขันธ์ เป็นความสุขอย่างยิ่ง